สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิดอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ยายกีก็จะมาอัปเดตข่าวบ้านกกอกต่อค่ะพี่น้องค่ะชีวิตลุงพลเนาะค่ะเนาะว่าลุงพลเราเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ลุงพลเด้อค่ะเด้อเราตื่นขึ้นมาแล้วก็กวาดถนนค่ะพี่น้องค่ะกวาดถนนถนนใหญ่ๆน่ะพี่น้องค่ะถนนที่แบบว่าสาธารณะนั่นละแล้วก็กวาดให้สะอาดสะอ้านเนาะเพราะเมื่อวานนี้บัดว่าเมื่อวานนี้รถขนดินไปลงเนาะค่ะเนาะเพิ่นเลยกวาดให้เป็นดูดีน่ะพี่น้องค่ะมันฝุ่นหลายนะกวาดให้สะอาดมันเถาะพอกวาดไปมาพี่น้องค่ะทั้งยูทูบเบอร์เพิ่นก็ถ่ายอ่าทอดสดค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ป้าแตนป้าแตนก็ถ่ายทอดสดนำเด้อค่ะเด้อบาดที่นี่แฟนคลับก็เลยถามค่ะพี่น้องพี่น้องครับถามว่าป้าแตนไปถ่ายบ้านลุงไปถ่ายบ้านตาชาญกับยายสมควรให้ดูหน่อยว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะบาดที่นี่ป้าแตนก็ยืนถ่ายแม่นบ่ป้าแตนก็อ่านน่ะพี่น้องค่ะบาดที่นี่ลุงพลเลยตอบค่ะพี่น้องค่ะว่าเข้าใกล้ไม่ได้ครับว่าซั่นถ้าเข้าใกล้เนี่ยความสัมพันธ์ความสัมพันธ์มันจะอ่าไม่ดีว่าซั่นต่างคนต่างอยู่อะดีแล้วว่าซั่นลุงพลแล้วก็ตอบซื่อๆน่ะพี่น้องคะเพิ่นเลยบอกว่าไอ้ความสัมพันธ์น่ะอยู่ห่างๆกันมันจังคิดถึงกันว่าซั่นถ้าอยู่เข้าใกล้กันบ่ได้เพราะว่าบ้านสามหลังอ่ะที่ไล่มาพี่น้องคะพี่น้องอ่าป้าแตนน่ะละบ้านสามหลังน่ะบ่ให้เข้าใกล้น่ะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะบาดนี้ทางคุณจิมมี่ก็เลยบอกค่ะต่างคนต่างอยู่มันถึงคิดถึงกันครับว่าซั่นแบบเพิ่นเว้าแทนกันน่ะพี่น้องคะเว้าให้แบบว่าแบบว่าเว้าง่ายเว้าให้มันเรื่องสงบน่ะเนาะบาดนี้ทางอ่าอ่าลุงพลก็เลยบอกว่าอ่าแต่ละหมู่บ้านมันความอ่าแต่ละหมู่บ้านมันบ่คือกันเพราะลุงพลเราเว้าตรงเด้อค่ะได้คิดสอบกับพี่น้องคะเราบอกว่าอ่าแต่ละหมู่บ้านบ่คือกันค่ะพี่น้องคะหมู่บ้านลุงพลน่ะบ้านเกิดเมืองนอนของเราน่ะพี่น้องคะถ้าครอบครัวพี่น้องไปหากันซุมื้อเนี่ยยิ่งรักกันยิ่งฮักกันยิ่งถนอมกันแล้วก็ยิ่งแบบว่าคิดถึงกันไปหากันซุมื้อนี่เว้าแบบว่าเว้าง่ายๆว่าอบอุ่นน่ะพี่น้องคะแต่ว่าครอบครัวทางอ่ะเนี่ยทางบ้านป้าแตนน่ะพี่น้องคะอ่าเพราะว่าเพิ่นเข้าไปหากันซุมื้อบ่ได้เพราะว่าเพิ่นบ่ฮักปะลุงพลนะลุงพลก็เลยบอกว่าอั่นลุงพลกับป้าแตนเนี่ยบ่ได้ถิ่มครอบครัวบ่ได้ถิ่มพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่ได้ถิ่มน้องถิ่มนุ่งแต่ว่าครอบครัวของป้าแตนน่ะถิ่มลุงพลกับป้าแตนลุงพลก็เลยบอกจังซี่ค่ะพี่น้องคะเว้าทางผ่านอ่าไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะบัดนี้ป้าแตนก็เลยแบบเพิ่นฮักครอบครัวเพิ่นหลายเนาะเพิ่นก็เลยติงลุงพลค่ะพี่น้องคะเพิ่นเลยตำหนิลุงพลเพิ่นก็เลยบอกว่าพูดอย่างนี้ได้ไงจังซี่น่ะพี่น้องคะบ้าไปแล้วเหรอว่าซั่นคำนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับคำบอกของป้าแตนค่ะบ้าไปแล้วเหรอว่าซั่นบอกจังซี่ละว่าว่าป้าว่าลุงพลในสื่อน่ะพี่น้องคะในไลฟ์สดนะแล้วบัดทีนี้ลุงพลก็เลยแฟนคลับก็เลยวิจารณ์แบบว่ามันเรื่องขึ้นหลายเนาะแฟนคลับก็เลยบอกว่าอ้าวลุงพลดื่มกาแฟได้แล้วว่าซั่นพอลุงพลต้องกวาดกวาดอยู่น่ะค่ะพี่น้องคะมือนึงก็ถือแก้วกาแฟแม่นบ่ลุงพลก็เลยว่าครับว่าซั่นลุงพลก็เลยดื่มแก้วกาแฟค่ะพี่น้องคะดื่มกาแฟเสร็จเสร็จแล้วก็เลยให้ป้าแตนเอาไปเก็บนะหลังจากป้าแตนเอาไปเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคะลุงพลแล้วก็มาอธิบายให้ฟังนะพี่น้องคะว่านี่ละที่ยายกิดเว้าแล้วค่ะพี่น้องคะว่าครอบครัวของลุงพลเนี่ยถ้าพี่น้องไปหากันยิ่งรักยิ่งทนุถนอมกันแบบว่ายิ่งยิ่งฮักกันนะพี่น้องคะยิ่งดีใจนะแต่ครอบครัวของป้าแตนเนี่ยบ่เป็นจังซั่นเด้อค่ะเด้อเพราะลุงพลเข้าไปใกล้บ่ได้นะเพราะว่าเพิ่นบ่เอาว่าซั่นพี่น้องคะสำหรับลุงพลเนาะค่ะนะเราเป็นคนตรงค่ะลุงพลคนตรงพูดตรงพูดจริงค่ะพี่น้องคะบ่ต้องอ้อมค้อมเลยนะกิดชอบแบบซี่เนาะค่ะเนาะแบบนี้แต่ว่าป้าแตนเราตำหนิผัวนะพี่น้องคะตำหนิสามีเราไว้นะบ้าไปแล้วเหรอจังซี่นะ เว้าเสียงแบบนี้ละบัดลุงพลเลยเงียบลุงพลเลยบ่เว้าค่ะพี่น้องค่ะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะบัดนี้เราก็เลยมาอัปเดตเรื่องดินค่ะพี่น้องค่ะบัดทีนี้ เราก็เลยบอกว่าเรื่องดินน่ะเราก็ออก สามหมื่น เนาะค่ะเนาะแล้วคุณแต้วอยู่อเมริกาน่ะออกซอย สองหมื่น แล้วก็มีคนทางอุดรใจดีสมทบมาหมื่นหนึ่งผ่านน้องนิ้วร้านน้องนิ้วหมูยอนะคะพี่น้องคะแล้วก็ร้านที่เราไปโจมผ้าให้เมื่อวานนี่พี่น้องคะแล้วก็เพิ่นแบบว่าเหลือโตนสงสารลุงพลมันบ่ว่าลุงพลไปโจมออกโจมเข้าซอยนะ เขาก็เลยบริจาคมาให้ สามพัน เด้อค่ะเด้อเจ๊กิ๊กก็เห็นภาพอยู่ค่ะพี่น้องค่ะบริจาค สามพัน แม่นบ่แล้วก็มีอ่าอ่าล้านนึงแล้วจะจำบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็คนมาทางจากอุดรนำแฟนคลับนั่นล่ะบริจาคให้นำพันหนึ่งประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะลุงพลเราก็ขอขอบคุณเด้อค่ะเด้อแล้วก็ อ่าแล้วก็อันเรื่องไอ้สนามอันเฮ็ดออกกำลังกายน่ะพี่น้องขาบัดทีนี้ลุงพลก็เลยบอกว่าอันอันที่เพิ่นสิมาออกอันเฮ็ดให้ลุงพลน่ะลุงพลบอกว่าที่เพิ่นบ่พอนะลุงพลก็เลยแนะนำให้เพิ่นไปเฮ็ด อ่าอ่าอยู่โรงเรียนค่ะพี่น้องคะไปเฮ็ดสนามเด็กเล่นให้เด็กน้อยอ่าอยู่โรงเรียนซามันสิว่ามีเกิดผลประโยชน์อย่างสูงสุดจังซี่ประมาณนั้นเนาะค่ะแล้วลุงพลก็ยกให้ทางโรงเรียนค่ะพี่น้องคะบัดนี้ทางอ่าคนที่มาเฮ็ดจะมาเฮ็ดสนาม กีฬาให้นะเพิ่นก็เลยไปเบิ่งโรงเรียนค่ะพี่น้องคะพอเห็นดีด้วยว่าก็เลยตกลงว่ายกให้เป็นสนามเด็กเล่นอยู่โรงเรียนเนาะค่ะเนาะไปเฮ็ดอยู่โรงเรียนน่ะค่ะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะบัดนี้ทางครูค่ะพี่น้องคะทางครูอันโรงเรียนบ้านกกตูมนั่นล่ะพี่น้องคะที่ลูกลุงพลไปเรียนนั่นล่ะ ก็เลยมาหาลุงพลค่ะพี่น้องคะมาขอดินนำลุงพลจักยี่สิบรถว่าซั่นประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะลุงพลเพิ่นก็ให้เด้อค่ะเด้อเพิ่นก็ไปเอามอบให้ล่ะค่ะพี่น้องคะจะเอาดินไปเทอ่าอยู่โรงเรียนกกตูมที่ว่าสิไปเฮ็ดสนามอ่าออกกำลังกายเด็กน้อยนะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะให้ยี่สิบรถเด้อค่ะเด้อสำหรับอ่าลุงพลค่ะเราเป็นคนใจดีเนาะโรงเรียนขอมาเพิ่นก็ให้ประมาณนั้นค่ะพี่น้องคะนั่นละสำหรับข่าวนี้เนาะค่ะเนาะเราบัดนี้เรื่องแม่ค้านะพี่น้องคะแล้วลุงพลเราก็จัดแจงแบ่งบายว่าแล้วล่ะพี่น้องคะบ่ให้เกินฟุตบาทเข้ามานะพี่น้องคะให้ความร่วมมือแม่นบ่สำหรับลุงพลว่าแล้วก็ร้านนึงที่ว่านอนอยู่หั่นแฟนคลับเป็นห่วงนะว่าสิมาตั้งรากปักฐานแต่ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะลุงพลว่าบ่ได้ตั้งรากปักฐานเด้อค่ะเด้อร้านที่ไปอยู่ที่เพิ่นมานอนเฝ้านะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่แถวคำชะโนดมันไกลเพิ่นกลับบ้านบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยขอนอนอยู่ร้านนะพี่น้องคะร้านนอนอยู่หั่นละร้านเฝ้าเสื้อผ้านะพี่น้องคะขอนอนว่าซั่นประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับอ่าคนที่ร้านค้าอื่นทั่วๆไปพี่น้องคะหลายๆนั่นน่ะมันร้านแม่ค้าของบ้านกกอกบ้านกกตูมบ้านนู่นบ้านนี่บ้านมะนาวบ้านนู่นนี่นะพี่น้องคะเพิ่นก็บ่ได้นอนอยู่หั่นว่าซั่นยามแลงมาก็ไปนอนบ้านไผบ้านมันเนาะค่ะเนาะก็มีร้านเดียวที่นอนก็คือว่าพวกเพิ่นอยู่ไกลอยู่อุดรว่าซั่นพี่น้องคะอยู่คำชะโนดว่าซั่น สำหรับลุงพลเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาอัปเดตให้ฟังค่ะพี่น้องค่ะกะเรื่องราวก็เป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะแล้วก็ยายกิดก็อ่าคิดว่าลุงพลเราเป็นคนดีจริงๆค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ยังเว้าเนาะค่ะเนาะว่าเข้าไปบ้านพ่อเฒ่าแม่เฒ่าใกล้บ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะมันก็บ่ถูกกันสิบ่มันแบบว่ามันสิบ่ฮักกันว่าซั่นเราบอกว่าต่างคนต่างอยู่อะดีแล้วมันจังสิได้ฮักกันแล้วก็ว่าจังซี่เนาะค่ะเนาะก็เห็นด้วยค่ะพี่น้องค่ะต่างคนต่างอยู่แม่นบ่แล้วก็ถ้าบ่ฮักกันก็บ่ต้องไปหากันพออยู่โดนๆไปหากันทีนึง อันลุงพลบอกว่าถ้าเพิ่นคิดถึงเราเพิ่นสิมาหาเฮาเองลุงพลบอกจั่งซี้เนาะค่ะเนาะเราบอกไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะคือเว้าง่ายๆว่าเข้าบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะเข้าบ้านพ่อเฒ่าแม่เฒ่าบ่ได้เนาะเพราะว่าอันนี้คือฮู้แล้วแต่โดนแล้วแม่นบ่พี่น้องค่ะแล้วก็แนวแฟนคลับถามมาแล้วก็ตอบนะพี่น้องค่ะนั่นล่ะแต่ว่าป้าแตนเพิ่นปามผัวไว้เนาะค่ะเนาะบ่ให้เว้านะประมาณนั้นล่ะว่าป้าแตนมีความลับหลายแล้วค่ะพี่น้องค่ะถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้นะทุกเรื่องนั่นล่ะพี่น้องค่ะถ้าสมมุติว่าครอบครัวนี้เนาะให้บ่แม่นครอบครัวลุงพลเด้พี่น้องค่ะอันนี้คือครอบครัวป้าแตนเนาะยายกินสิขอแยกแยะออกต่างหากเด้อค่ะเด้อครอบครัวป้าแตนนี่คือคือว่าอ่าทางอันพ่อแม่ทางน้องนุ่งของเพิ่นน่ะนะพี่น้องค่ะครอบครัวลุงพลนี่ยายกีสิแยกแยะว่าเป็นพวกป้าแตนแล้วก็ลูกสองคนประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะคือครอบครัวลุงพลอันครอบครัวป้าแตนคือเรามีสองครอบครัวน่ะพี่น้องประมาณนั้นเนาะถ้าว่าครอบครัวป้าแตนทั้งพุ่นกับพี่น้องค่ะทั้งพ่อแม่พุ่นล่ะเนาะถ้าสมมติว่าเปิดเผยแล้วก็อ่าเขาเรียกเปิดเผยแล้วก็บ่มีความลับเยอะแยะนะเรื่องคดีก็คือมันก็จะมันจะง่ายขึ้นนะพี่น้องคะนั่นล่ะก็ต้องแบบว่าถ้าอยากได้จับคนร้ายได้หรือว่าคดีอันนี้สิบ่ปิดลงด้วยด้วยการแบบว่าอัน อันสะดวกต่อตำรวจทำงานบ่พี่น้องคะแล้วครอบครัวนี้ต้องมาเว้าค่ะพี่น้องเนาะต้องมาเปิดเผยนะพี่น้องนั่นล่ะป้าแตนก็ฮู้ค่ะพี่น้องคะว่ามีเป็นหยังความลับอีหยังเนาะยายคิดว่าได้ป้าแตนก็ต้องฮู้ครอบครัวก็ต้องฮู้แม่ชมพู่ก็ต้องฮู้แล้วก็คุณลุงอ่าคุณคุณตาชาญแล้วก็บอกกันว่าพี่น้องคะตอนที่เรามาเว้างวดก่อนนั่นบ่ว่ามีสามประเด็นที่แบบว่าอันอันเรื่องคดีชมพู่แม่นบ่ข่อยก็สิบ่เว้าย้ำๆเด้อค่ะเด้อเพราะพวกเจ้าก็ได้ฟังแล้วนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะคือสรุปแล้วครอบครัวนี้เพิ่นเว้าบ่เบิดค่ะพี่น้องคะตำรวจเพิ่นเลยจับพยานยากเพิ่นเลยจับว่าง่ายเพิ่นจับหาคนยากนะถ้าครอบครัวนี้เว้าออกมาก็คือจับง่ายพี่น้องคะก็คือสิหาคนร้ายได้นะนั่นล่ะค่ะทุกคนล่ะแต่ฟังแล้วแบบเสร็จสรรพแล้วอ่าเฮาก็โฟกัสแต่ที่ลุงพลก็พอค่ะพี่น้องค่ะเพราะลุงพลเราเป็นคนบริสุทธิ์แม่นบ่เราเป็นคนแบบว่าเป็นคนบริสุทธิ์เฮาก็โฟกัสแต่ที่ลุงพลก็พอค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอ่าจังใดป้าแตนเราก็บ่เว้าอยู่แล้วแม่นบ่เพราะครอบครัวของเราแม่นบ่พี่น้องค่ะประมาณนั้นเนาะอันนี้ยายจิตคิดเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเห็นลุงพลไว้เว้าไลฟ์สดมื้อนี้นะก็เลยคิดจังซี่ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าสิไปแตะต้องครอบครัวเราบ่ได้เลยป้าแตนน่ะป้าแตนเราให้ลุงพลไว้นะเตรียมหนีลุงพลไว้เด้อค่ะเด้อถ้าพวกเจ้า เป็นแฟนคลับป้าแตนถ้าจะมาว่าข่อยในคลิปนี้พวกเจ้าไปฟังคลิปพวกเจ้าไปฟังไลฟ์สดของคุณจิมมี่ก่อนเด้อแล้วจังมาว่าข่อยวันเถาะว่าข่อยเว้าถูกบ่นะนั่นล่ะค่ะแต่ว่าคนที่เพิ่นไปฟังอ่าไลฟ์สดแล้วเพิ่นก็จะบ่ว่าดอกเพิ่นก็เห็นด้วยกับยายกินนี่ล่ะเพราะว่าก็ฟังนำกันสองหูเนาะค่ะเนาะแต่คนที่พวกเพิ่นที่บ่ได้ฟังไลฟ์สดทุกไลฟ์สดนะก็สิบ่ฮู้ก็สิคิดว่ายายกิจเว้าเกินนะพี่น้องค่ะยายกิจบ่เว้าเกินนะค่ะเด้อเว้าส่ำใดก็ส่ำนั้นลุงพลเว้าส่ำใดยายกิจก็เว้าส่ำนั้นค่ะพี่น้องค่ะลุงพลว่าเข้าใกล้บ่ได้มันจะบ่ฮักกันอยู่ห่างๆประมาณนั้นค่ะพี่น้องค่ะแต่สำหรับครอบครัวลุงพลพ่อแม่ของเราอีหลีน่ะพ่อแม่น่ะพี่น้องค่ะญาติพี่น้องเราฝ่ายลุงพลน่ะเข้าใกล้กันยิ่งดียิ่งฮักกันยิ่งสามัคคีกันยิ่งรักยิ่งถนอมกันต่างอ่าต่างหมู่บ้านต่างอันพื้นที่บ่คือกันประมาณนั้นเพิ่นก็บอกจังซี่เนาะค่ะเนาะทางฝั่งบะฝั่งฟ้าบ้ายป้าแตนก็คือต่างหากนะพี่น้องค่ะคือบ่เข้าใกล้เข้าใกล้บ่ได้ประมาณนั้นแหละเนาะค่ะเนาะก็เว้าแค่นี้แหละค่ะพี่น้องค่ะก็สรุปแล้วไอ้กิจก็ฮักเหลือตัวลุงพลเด้อค่ะเหลือสงสารมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ เว้าแบบเอ้ยจังใดล่ะอธิบายบ่ถือพวกเจ้าไปฟังเอาเองเด้อค่ะเด้อแล้วก็สำหรับข่าวลุงพลเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาอัปเดตคุณธนกิจ Impossible นำพร้อมเนาะค่ะเนาะสำหรับคุณธนกิจอ่าอ่าธนกิจ Impossible แล้วก็โพสต์กับพี่น้องค่ะแล้วก็โพสต์ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะว่ามาออกมาแบบว่าบอกว่าเฮ็ดเทปโกหกแต่แบบว่ามีผลประโยชน์มีดีกับสำหรับฝ่ายลุงพลน่ะพี่น้องค่ะแล้วก็บอกว่าอยากให้โกหกอีกต่อไปแล้วก็เว้าแบบประมาณนี้เนาะค่ะแล้วโพสต์น่ะพี่น้องค่ะคือว่าง่ายๆว่าคุณธนกิจอ่าเชื่อน่ะค่ะพี่น้องคะว่าอ่าคลิปผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดออกมาน่ะบ่แม่นเรื่องโกหกค่ะเป็นเรื่องจริงนั่นล่ะแต่ว่าเราบ่เว้าว่าโกหกซื่อๆเนาะค่ะเนาะแล้วบัดนี้เราก็เลยไปเห็นค่ะพี่น้องคะแล้วมีคนปลอมเฟซเรามาแม่นบ่พี่น้องคะปลอมเฟซคุณธนกิจ Impossible นี่ล่ะอ่าทำไมเอารูปผมอ่าทำไมเอามาสร้างรูปผมมาสร้างเฟซปลอมครับว่าซั่นประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะแล้วมีอิหยังอยากรู้เรื่องหยังเนี่ยอ่าเขาเอิ้นอิหยังล่ะหลังบ้านมาหาผมได้เด้อครับว่าซั่นผมก็อ่าผมเพิ่นว่าหยังล่ะผมก็แบบว่าที่แบบว่าต้องการหยังผมสิจัดให้แล้วก็จุดๆๆประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะสำหรับคุณธนกิจ Impossible นะค่ะเด้อคิดชอบมากๆเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะแบบว่าเรารู้ว่าผู้ใดเฮ็ดของเราปลอมแม่นบ่ปุ๊บเราก็ไปคอมเมนต์ในเพจนั้นอันนี้ในในเฟซนั้นทันทีเลยค่ะพี่น้องค่ะนั่นล่ะคือเราพูดจริงทำจริงคือกันค่ะพี่น้องค่ะแบบว่าแล้วก็มีแฟนคลับเด้อค่ะเด้อที่แบบว่าแฟนคลับทางลาวแต่ว่าเพิ่นไปอยู่อ่าอเมริกาค่ะพี่น้องค่ะอ่าคนคนคนสัญชาติประเทศลาวค่ะพี่น้องค่ะแต่ไปอยู่อเมริกาวันเถาะเพิ่นก็เลยส่งอ่าของขวัญมาให้คุณธนกิจกับปู่ทวดกับย่าทวดแล้วนะคะพี่น้องคะแล้วก็เป็นเงินจำนวนเงิน สามพัน บาทแล้วก็อ่าให้ย่าทวดเป็นอ่าแล้วก็เป็นนมเป็นอ่าของบำรุงร่างกายนะคะพี่น้องคะสำหรับแฟนคลับคุณธนกิจเนาะค่ะเนาะล่ะคุณธนกิจก็เลยเอาเงินของเจ้าของที่แบบว่าแฟนคลับให้มานะพี่น้องคะให้ย่าทวดกับปู่ทวดแล้วพันบาทเด้อค่ะเด้อสำหรับคุณธนกิจค่ะพี่น้องคะแล้วก็พาไปเนาะผ่านอ่าช่องของบ้าวหอมค่ะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะอ่าสำหรับอันแฟนคลับคุณธนกิจค่ะพี่น้องคะคุณธนกิจแล้วก็ดีค่ะพี่น้องคะแบบว่าเป็นลูกผู้ชายตัวจริงล่ะพี่น้องครับซ้ำๆกับลุงพลล่ะอย่าคิดว่าเนาะค่ะเนาะลุงพลกับลูกผู้ชายตัวจริงเด้อค่ะเด้อแล้วก็พูดตรงพูดตรงตอบตรงตอบจริงค่ะพี่น้องค่ะบ่มีอ้อมค้อมนะประมาณนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับข่าวนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อก็ขอเป็นกำลังใจให้ลุงพลค่ะพี่น้องค่ะผ่านพ้นอุปสรรคอันนี้ไปด้วยดีเนาะค่ะเนาะอย่าคิดฟังแล้วพี่น้องค่ะลุงพลเราฮักลูกเราหลายๆค่ะพี่น้องค่ะนั่นล่ะเราอยู่เพื่อลูกจริงๆค่ะพี่น้องนั่นล่ะถ้าสมมติเรื่องจบด้วยดีแล้วอย่าคิดว่าเราคงจะไปบวชเด้อค่ะเด้อถ้าลูกใหญ่โตเนาะเนาะคงสิบวชบ่สึกพี่น้องค่ะเพราะเราอยู่ซุมื้อนี่คิดว่าอยู่เพื่อลูกค่ะสำหรับยายกิจคิดเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะพอฟังไลฟ์สดอันนี้นะคะพี่น้องค่ะมื้อเช้านี่นะก็เลยคิดแหละอีกแล้วก็เลยแบบว่ามั่นใจได้ว่าเราต้องอยากบวชแท้พี่น้องค่ะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะมันจะเป็นทางออกของเราเป็นทางเดียวค่ะที่เราให้เลือกได้เนาะค่ะเนาะคือบวชนั่นล่ะไอ้คิดว่าค่ะนั่นล่ะแล้วก็บอกว่าให้เลือกนั่นล่ะสำหรับมื้อเช้าแล้วก็เว้าอีกเด้อค่ะเด้อว่าให้เลือกนะค่ะพี่น้องค่ะเลือกว่าสิเข้าไปหาหรือว่าอยู่ไผต่างคนต่างอยู่น่ะนะเราเลยบอกว่าเลือกต่างคนต่างอยู่ก็ดีแล้วนะพี่น้องค่ะประมาณนั้นล่ะมันมีทางเลือกแค่สองทางลุงพลวางสิค่ะพี่น้องค่ะเรื่องพ่อเฒ่านั่นล่ะเรื่องครอบครัวของป้าแตนนั่นล่ะพี่น้องค่ะมีทางเลือกแค่สองทางทางหนึ่งก็คืออยู่ต่างคนต่างอยู่มันจะได้รักกัน อ่าถ้าเลือกที่จะเข้าไปหากันจะทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างสิเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะถึงป้าแตนได้ติงเล่าหรือว่าตำหนินะพี่น้องคะจะบ้าไปแล้วหรือว่าซั่นป้าแตนเว้าประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่ติดตามยายกิจค่ะยายกิจบ่มีหยังเด้อค่ะเด้อคือว่าง่ายๆว่าฮักลุงพลน่ะพี่น้องคะให้กำลังใจลุงพลว่าเราเป็นคนดีแล้วก็เราเป็นคนซื่อคนตรงนะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะกะความหวังของเราคือตอนนี้คือว่าอยากเป็นผู้บริสุทธิ์ใน อ่าทุกอย่างให้มันจบนะพี่น้องคะเราก็สิได้เดินทางคิดว่าเจ้าสิไปบวชล่ะพี่น้องคะเนาะสำหรับยายกิจคิดว่าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงมาเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องคะเจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณค่ะ